สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นในการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงคลิปนี้ก็เป็นดวงรายวันดวงประจำวันที่ สี่ มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเป็นดวงของผู้เกิดทั้งเจ็ดวันเกิดขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณทุกการกดติดตามกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมหมอหยุ่นนะครับและก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจในทุกรูปแบบนะครับขอบคุณครับ การพยากรณ์ดวงนั้นเป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นดวงส่วนตัวผู้หนึ่งผู้ใดนะครับคำพยากรณ์ที่ออกมาก็จะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือว่าจะไม่ได้ตรงกับดวงของผู้ใดเลยก็ได้ก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะครับดวงประจำวันที่ สี่ มีนาคมนี้นะครับ Knight of Wands อัศวินถือไม้เท้า The Devil The Sun ชาววันอาทิตย์วันนี้นะครับการงานก็ เป็นงานที่มีการพัฒนาไปสู่สิ่งที่ดีนะครับก็มีความคิดสร้างสรรค์มีไอเดียดีๆเข้ามาไอเดียใหม่ๆ ที่จะทำให้การงานนั้นมีความเติบโตก้าวหน้าที่ดีนะครับบางคนก็อาจจะมีการ พัวพันในเรื่องของทำงาน ที่อาจจะทำงานอย่างเอาจริงเอาจังด้วยความทุ่มเทนะครับบางทีก็จะต้องดึงเวลาส่วนตัวเข้ามาใช้กับการทำงานในวันนี้ด้วยนะครับบางคนก็อาจจะมีการวิ่งเต้นในเรื่องของการงานอาจจะออกนอกพื้นที่ในการทำงานสักหน่อยหรืออาจจะมีการเดินทางไปในต่างถิ่นต่างจังหวัดนะครับกับการงานในวันนี้ก็ทำให้การงานนั้นมีการพัฒนาไปสู่ความสำเร็จที่ดีเกิดความ สำเร็จรุ่งเรืองที่ดีนะครับแม้ว่าบางท่านอาจจะมีเรื่องของงานสีเทาๆที่อาจจะมีเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยในวันนี้ก็ตามนะครับในเรื่องการเงินของชาววันอาทิตย์วันนี้นะครับก็ทำงานหาเงินอย่างขมักเขม้นกับรายจ่ายที่ มีต้องใช้ต้องจ่ายนะครับบางคนก็อาจจะ มี งานที่สร้างรายได้ให้เกิดขึ้นให้ได้รับเข้ามานะครับอาจจะเป็นงานสีเทาๆที่ทำให้ได้รับเงินมาแบบลับๆหรือบางทีก็มีโชคมีลาภลาภแบบลับๆเข้ามาที่เปิดเผยไม่ได้นะครับ ก็ การเงินนั้นก็วันนี้ก็ของชาววันอาทิตย์ก็พัฒนาไปในทิศทางที่ดีกว่าเดิมนะครับ ในเรื่องความรักก็อาจจะเจอคนที่ คอยตามตื้อตามจีบนะครับหรือเจอคนที่ทำให้เกิดความลุ่มหลงในความรักความสัมพันธ์เกิดขึ้นได้นะครับหรือบางทีชาววันอาทิตย์เองอาจจะไปตรงตกหลุมรักใครเกิดขึ้นก็ได้แบบอาจจะรักลุ่มหลงที่อาจจะถอนตัวยากก็ได้นะครับ แต่ความรักความสัมพันธ์ในวันนี้อย่างไรก็มีการพัฒนาไปในสู่ ในทิศทางที่ดียิ่งยิ่งขึ้นนะครับใครที่เคยมีปัญหาในเรื่องของความรักก็อาจจะมีการพัฒนามาเป็นความรักที่ดีๆมีการคุยกันเจรจากันให้เป็นรักที่ดีเหมือนเดิมนะครับก็คนที่ความรักความสัมพันธ์ที่ดีอยู่แล้วมีความสุขอยู่แล้ววันนี้ก็จะมีความรักที่ดียิ่งยิ่งกว่าที่ผ่านๆมานะครับก็ขอให้ชาววันอาทิตย์มีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันจันทร์ดวงประจำวันที่สี่มีนาคมนี้นะครับ Two of Pentacles สองเหรียญ The Devil The Hierophant การงานของชาววันจันทร์วันนี้นะครับการรับมือกับสิ่งที่ต้องเผชิญในวันนี้นะครับจะต้องควบคุมให้เกิดความเหมาะสมให้เกิดความสมดุลขึ้นนะครับแต่ก็สามารถที่จะรับมือได้เป็นอย่างดีบางคนวันนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับงานสีเทาๆที่มีเข้ามานะครับการงานวันนี้ก็ แม้จะไม่ค่อยหวือหวานักเท่าไหร่นะครับแต่การงานก็มีการทรงตัวอยู่ดีเป็นไปได้ด้วยดีนะครับผู้หลักผู้ใหญ่นั้นก็ยังให้คำแนะนำให้คำปรึกษาให้ความช่วยเหลือให้เกิดความมั่นคงเป็นไปได้ด้วยดีนะครับ ในเรื่องการเงินวันนี้ก็อาจจะมีการ ต้องหมุนเวียนเงินพอสมควรนะครับก็อาจจะเอาเงินจากแหล่งหนึ่งไปโปะอีกแหล่งหนึ่งไปเติมไปเสริมเพื่อให้เกิดความเต็มขึ้นนะครับเพื่อให้เกิดความสภาพคล่องทางการเงินที่ดีบางคนวันนี้ก็จะมีโชคลาภเกิดขึ้นนะครับแต่อาจจะเป็นโชคลาภที่เป็น เข้ามาแบบลับๆที่เปิดเผยไม่ได้นะครับ แล้วก็วันนี้รายจ่ายของชาววันจันทร์ก็จ่ายเก่งเช่นกันนะครับมีการจ่ายแบบสุรุ่ยสุร่ายสักหน่อยหนึ่งในเรื่องความรักวันนี้ก็จะได้พบเจอ รักที่ ลุ่มหลงก็ได้นะครับในความรักความสัมพันธ์ ที่ ของบางคนบางคู่วันนี้ก็อาจจะมีความหวาดระแวงในเรื่องของความรักความหึงหวงที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับก็พยายามปรับความเข้าใจ ซึ่งกันและกันเพื่อ ให้ความรักเป็นไปได้ด้วยดีนะครับ ก็ขอให้ชาววันจันทร์มีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันอังคารดวงประจำวันที่สี่มีนาคมนี้นะครับ Six of Pentacles The Lovers Seven of Cups เจ็ด ถ้วยนะครับ การงานของชาววันอังคารวันนี้ ความรักความเอาใจใส่ในการทำงานนั้นก็การให้การทำงานนั้นเป็นไปได้ด้วยดีนะครับ ก็มีเพื่อนร่วมงานที่ดี ในการที่ รู้จักความปรับสมดุลให้การทำงานนั้นเข้ากันได้ดีเป็นไปได้ด้วยดีนะครับ วันนี้ก็จะอยู่ในสถานการณ์ที่อาจจะ ต้องเลือกในเรื่องของการทำงานสำหรับบางคนนะครับ เพื่อให้เกิดผลงานที่กาผลของงานที่ดี บางทีระหว่างงานเก่ากับงานใหม่ที่อาจจะมีก็มาให้เป็นสถานการณ์ที่จะต้องเลือกต้องตัดสินใจนะครับ ก็ต้องพิจารณาอย่างไตร่ตรองงานไหนที่รักที่ชอบที่ว่าเป็น สิ่งที่ สร้างความก้าวหน้าเติบโตได้ด้วยดีก็ให้เลือกในสิ่งที่ดีเหล่านั้นนะครับหรือบางคนก็อาจจะไม่มีการเลือกนะครับ ก็อาจจะตัดสินใจตามควบคู่กันไป ถ้าว่ามีความเหมาะสมพอมีเวลาพอนะครับ ก็สามารถที่จะบริหารงานควบคู่กันไปได้ด้วยดี นะครับ บางคนก็มีความคิดในเรื่องของการที่เป็นโปรเจกต์ใหม่ๆแนว งานใหม่ๆที่จะนำเข้ามานะครับ แต่ก็แม้จะมีมากแนวความคิดก็ตาม แต่บางความคิดก็อาจจะใช้การไม่ได้ใช้ผลประโยชน์ไม่เกิดขึ้นนะครับ อันนี้ก็ต้องคิดพินิจพิจารณาอย่างรอบคอบนะครับ ในเรื่องการเงินการเงินที่มีรายรับและรายจ่ายที่มีความสมดุลในวันนี้นะครับ ก็ทำให้การเงินมีความ มีสภาพที่เป็นคล่องตัวนะครับ บางคนก็ อาจจะมีเรื่องของโชคลาภ ที่เข้ามาบ้างนะครับ แต่ไม่ได้มากมายอะไรนัก เป็นโชคลาภปานกลางแม้ว่าไม่มากมายก็ตามนะครับ แต่ก็อาจจะมีเข้ามาให้เป็นที่พึงพอใจเกิดขึ้นนะครับ และก็วันนี้ก็ได้มีเงินพอที่จะจัดสรรพอที่จะไปทำบุญให้ทานให้การช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสได้ด้วยนะครับ ในเรื่องความรัก บางคนก็อาจจะรู้สึกว่าตัวเองนั้น วันนี้ถูกรักน้อยลงก็ได้หรือถูกเลิกรักไปแล้วก็ทำให้มีความคิดในใจนะครับ บางคนก็จะมี การเลือกในการที่จะรัก ที่จะไม่รักปักใจกับใครนะครับ ที่อาจจะมีเรื่องของการ แบ่งปันใจเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยในวันนี้นะครับหรือบางคนก็อาจจะเจอสถานการณ์รักที่ จำเป็นต้องเลือกขึ้นนะครับ ที่อาจจะเป็นการเลือกระหว่าง คนสองคนหรือว่ามีการเลือกระหว่างความรักกับการงานนะครับ หรือเป็นความรักที่ต้องเลือกระหว่าง ลูกกับความรักนะครับที่ทำให้เจ้า วัน อังคารวันนี้นะครับก็ต้องมีการคิดต้องตัดสินใจไตร่ตรองที่จะเลือกเกิดขึ้นนะครับ ก็ขอให้ เจ้าวันอังคารมีความสุขสดใส มีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันพุธกลางวันนะครับดวงประจำวันที่ สี่ มีนาคมนี้นะครับ Seven of Pentacles เจ็ด เหรียญนะครับ Page of Cups เด็กถือถ้วย The Emperor การงานของชาววันพุธกลางวันวันนี้นะครับงานที่สร้างความก้าวหน้าแบบก้อยเป็นก้อยไปก้อยเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ ที่จะสร้างผลกำไรให้เกิดขึ้นสร้างรายได้ ให้มีเข้ามานะครับก็ วันนี้อาจจะมี งานใหม่ๆโปรเจกต์ใหม่ๆที่อาจจะไม่เคยทำมาก่อนที่มีเข้ามานะครับก็พร้อมที่จะทำพร้อมที่จะเรียนรู้นะครับ กับงานใหม่ๆที่ประสบการณ์ใหม่ๆที่จะต้องหาเข้ามานะครับแต่ก็เป็นงานที่รักที่ชอบ นะครับจึงทำให้มีความใส่ใจในการที่จะเรียนรู้ในการที่จะทำที่จะพัฒนาต่อไปเพื่อหาประสบการณ์ที่ดีๆนะครับก็เป็นโอกาสที่ทำให้การงานนั้นจะเกิดความมั่นคงก้าวหน้าได้เป็นอย่างดีนะครับบางคนอาจจะมีการงานที่ต้องติดต่อกับชาวต่างชาติเกิดขึ้นในวันนี้นะครับหรือบางทีต้องเดินทางไปต่างประเทศไปรับหน้าที่ของการงานหรือไปทำธุรกิจเกี่ยวกับการงานในวันนี้นะครับ การเงินนั้นของชาววันพุธกลางวันนะครับเงินวันนี้ก็เป็นไปเป็นที่น่าพึงพอใจนะครับกับงานกับสิ่งที่ได้ทุ่มเทลงไปก็เห็นผลประโยชน์เกิดขึ้นที่ได้รับ เกิดขึ้นนะครับการเงินก็มีเข้ามา บางท่านก็มีเงินจากต่างประเทศที่หลั่งไหลเข้ามาให้ได้รับในวันนี้ด้วยนะครับส่วนในเรื่องความรักก็เป็นรักที่มีความสดใสนะครับความเพียรพยายามดูแลกันและกันให้มีความสุขแม้ว่า ในความรักนั้นอาจจะไม่ค่อยโรแมนติกไม่ค่อยหวานมากนักนะครับหรือความรักที่ดูเล็กกับเด็กกับผู้ใหญ่นะครับก็อาจจะ รักในบางคนนั้นก็อาจจะดูเอาแต่ใจของตัวเองไปบ้างนะครับแต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แต่อย่างใดนะครับก็ทำให้ความรักก็มีความสุขที่ดีนะครับก็ขอให้ชาววันพุธกลางวัน มีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืนนะครับดวงประจำวันที่ สี่ มีนาคมนี้นะครับ The Emperor King of Wands ราชาถือไม้เท้าแล้วก็ Seven of Cups เจ็ดถ้วยนะครับการงานของชาววันพุธกลางคืนวันนี้ก็มีความราบรื่นมั่นคงด้วยดีนะครับผู้หลักผู้ใหญ่นั้นก็เห็นในผลการทำงานที่ดีนะครับก็เป็นที่ยอมรับเป็นอย่างดีก็ทำให้ได้รับการไว้วางใจนะครับก็จะมีการมอบหมายงานสำคัญสำคัญงานหลักๆงานใหญ่ๆให้เป็นผู้ดูแลเป็นผู้รับผิดชอบนะครับก็สามารถที่จะ ดูแลการงานทำงานนั้นให้เป็นไปได้ด้วยดีเกิดความสำเร็จที่ดีนะครับ บางคนวันนี้ก็จะมีความคิดโปรเจกต์ไอเดียใหม่ๆที่มีเข้ามานะครับแต่ก็เป็นโปรเจกต์ความคิดที่มีมากมายที่จะต้องคัดสรรออกมา กับสิ่งที่จะทำให้เกิดผลประโยชน์ให้เกิดความสำเร็จขึ้นได้เป็นจริงนะครับ ในเรื่องการเงินการเงินวันนี้การทำงาน ก็ให้มีเงินเข้ามาได้รับนะครับบางคนอาจจะมีเงินจากต่างประเทศที่ หลั่งไหลเข้ามาให้ได้รับในวันนี้ ส่วนรายจ่ายในวันนี้ก็จะมีหลายๆอย่างนะครับที่ อาจจะมีการจ่ายออกไปที่ใจอยากจะซื้ออยากจะได้นะครับก็อาจจะทำให้ ต้องจ่ายเงินมากสักหน่อยในวันนี้กับสิ่งที่ต้องการซื้อต้องการจะจ่ายนะครับ ในเรื่องของความรักบางคนก็มีเวลาในการทำงานมากเกินไปนะครับก็ระวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับถ้าเราทุ่มเทอยู่กับการทำงานมากเกินไปจนไม่ดูแลในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นั้นก็อาจจะทำให้มีเรื่องของการแบ่งสรรปันใจเกิดขึ้นได้อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับเพื่อความสัมพันธ์รักที่ดีก็ให้มันใส่ใจดูแลซึ่งกันและกันให้เกิดความสมดุลทั้งการงานและก็ความรักความสัมพันธ์นะครับก็ขอให้ชาววันพุธกลางคืนมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับดวงประจำวันที่ สี่ มีนาคมนี้นะครับ Justice Six of Cups หกถ้วย แล้วก็ Eight of Pentacles หนึ่งเหรียญนะครับจากวันพฤหัสบดีในวันนี้นั้น การงานก็จะเกิดขึ้นและก็เป็นไปอย่างเหมาะสมนะครับที่ทำให้ชาววันพฤหัสบดีวันนี้ บางทีอาจจะมีการนำงานเก่าๆเข้ามานะครับเพื่อที่จะทำให้เกิดความสำเร็จขึ้น บางท่านก็จะมีการ เริ่มต้นในการร่วม ทุนร่วมหุ้นในการ ทำธุรกิจเกิดขึ้นนะครับบางทีอาจจะมีการทำสัญญาเซ็นสัญญาเกิดขึ้นเพื่อให้การ ร่วมหุ้นลงทุนนั้นเป็นไปอย่างเหมาะสมเกิดความยุติธรรมด้วยกันในทุกๆฝ่ายนะครับ บางท่าน ก็มีโอกาสใหม่ๆโอกาสดีๆในเรื่องของการงานวันนี้นะครับ ที่จะมีโอกาสในเรื่องของการทำงานมีเข้ามาสำหรับผู้ที่ว่างงานอยู่นะครับบางคนก็จะมีพบเจอเพื่อนเก่าๆเกิดขึ้นก็ได้นะครับที่อาจจะมาชักชวนไปร่วมการทำงานเกิดขึ้นหรือใครที่สมัครงานเอาไว้สอบแข่งขันในเรื่องของการงานที่จะเข้าองค์กรต่างๆรัฐวิสาหกิจหรือราชการก็ตามนะครับก็มีโอกาสที่จะได้ มีข่าวดีในเรื่องของการงานในวันนี้เกิดขึ้นนะครับส่วนเรื่องการเงินก็โอกาสที่ดีๆทางเส้นทางการเงินนะครับอาจจะมีเส้นทางใหม่ๆที่มีเข้ามาที่จะเป็นรายได้ที่จะมีเข้ามาเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับที่จะสร้างความก้าวหน้าขยับฐานะทางการเงินให้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับคนที่ไม่เคยมีรายได้ไม่มีงานทำก็จะมีงานทำและมีรายได้เข้ามา บางคนก็ที่เคยถูกหยิบยืมเงินไปบางทีคาดว่าไม่มีโอกาสจะได้คืนแล้วนะครับบางทีลูกหนี้ก็อาจจะมีการเปลี่ยนใจนำเงินกลับมาส่งคืนให้ได้รับก็ได้นะครับ และก็วันนี้ในเรื่องของการมีโชคลาภก็เป็นโอกาสดีๆของจาวันพฤหัสบดีด้วยนะครับที่มีโอกาสในเรื่องของการที่จะได้ลุ้น ได้ลุ้นนะครับในเรื่องของการที่จะรับโชครับลาภ เข้ามาให้เป็นที่พึงพอใจในวันนี้นะครับส่วนความรักวันนี้ก็จะไม่ค่อยแสดงออกในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่นะครับไม่ว่าจะรู้สึก มีความรักที่มีความจริงจังอยู่ในใจก็ตามบางคนก็อาจจะได้พบรักที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญนะครับหรือบางคนก็อาจจะมีการพบเพื่อนเก่าๆที่ได้กลับมาเจอกันที่เคยคบกันเป็นเพื่อนอาจจะมาพบกันครั้งนี้ก็จะมีการพัฒนาเปลี่ยนจากความเป็นเพื่อนกลายเป็นแฟนเกิดขึ้นได้นะครับบางคนนั้นก็รักเก่าที่เคยห่างเหินกันไป ก็อาจจะมีการกลับมาเจอกันใหม่ ก็อาจจะทำให้รักเก่าๆนั้นคลุกคลืน เกิดขึ้นใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับก็ขอชาววันพฤหัสบดีมีความมั่งมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันศุกร์นะครับดวงประจำวันที่ สี่ มีนาคมนี้นะครับ King of Swords ราชาถือดาบ Four of Cups สี่ถ้วย Eight of Wands แปดไม้เท้านะครับวันนี้ชาววันศุกร์อาจจะมีในเรื่องของปัญหาที่มีเข้ามาบ้างนะครับเข้ามาให้จัดการแก้ไขด้วยตนเองนะครับที่จะต้องใช้ความคิดความสามารถประสบการณ์ก็มาแก้ไขกับการงาน ที่มีปัญหานั้นเข้ามานะครับก็สามารถที่จะจัดการได้ด้วยดีนะครับ วันนี้แม้ว่าจะรู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งๆกับการทำงานที่อาจจะเกิดขึ้นในจิตใจของชาววันศุกร์นะครับที่ อุปสรรคปัญหาไม่ได้เป็นสาเหตุให้ทำให้เบื่องานนะครับแต่อาจจะมีการ รู้สึกเบื่องานออกมาดื้อๆโดยไม่มีสาเหตุก็ได้นะครับก็ทำให้รู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งๆกับการทำงานในวันนี้แต่อย่างไรก็ตามการงานในวันนี้ก็มีเข้ามาให้ทำให้รับผิดชอบมากมายนะครับ ที่เป็นงานประจำที่ทำอยู่แล้วหรือบางท่านก็มีงานสื่อสารออนไลน์ที่มีเข้ามาเสริมเพิ่มเติมนะครับหรือบางคนก็มีการนำงานอดิเรกขึ้นมา สร้างงานสร้างรายได้ให้เป็นงานอาชีพเกิดขึ้นได้นะครับ ก็ ทำให้ เจ้าวันศุกร์วันนี้แม้จะรู้สึก เบื่องาน แต่ก็ต้องรับผิดชอบในหน้าที่การงานที่มีเข้ามามากมายนะครับ บางคนก็จะมีการงานที่ต้องติดต่อกับชาวต่างชาติหรือบางทีอาจจะเดินทางไปต่างประเทศนะครับไม่ว่าจะรู้สึกเบื่อหน่ายอย่างไรก็ตามวันนี้ก็ต้องสู้นะครับเพื่องานที่มีเยอะ ในเรื่องการเงินนะครับงานมาก เงินก็เข้ามาเยอะนะครับแต่อย่างไรก็ตามถ้าไม่จัดระบบระเบียบในเรื่องของรายจ่าย ก็อาจจะทำให้วันนี้มีปัญหาในเรื่องของการเงินเกิดขึ้นได้นะครับเกี่ยวกับการหมุนเวียนเงินในวันนี้อาจจะสร้างปัญหาเกิดขึ้นได้ถ้าไม่จัดระบบระเบียบการใช้จ่ายเงินที่ดีนะครับ ในเรื่องของความรักความรักในวันนี้ก็จะมีปัญหาที่มีเข้ามานะครับในความรักความสัมพันธ์ก็อาจจะทำให้ ความรักนั้นรู้สึกตึงเครียดบ้างนะครับบางคนก็จะรู้สึกเบื่อเบื่อในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะไม่ค่อยได้ดังใจนะครับบางคนก็อาจจะยุ่งอยู่กับการทำงานมากหรือทำงานเยอะเกินไปก็ อาจจะไม่ค่อยมีเวลาแบ่งสรรปันส่วนให้กับความรักความสัมพันธ์นะครับก็ทำให้อีกฝ่ายนึงนั้นบางทีรู้สึกเบื่อเบื่อในความรักความสัมพันธ์เกิดขึ้นได้นะครับอันนี้ก็ต้องดูแลความเหมาะสมในเรื่องของการงานและก็ความรักความสัมพันธ์ให้ควบคู่กันไปอย่างเหมาะสมนะครับก็ขอให้ชาววันศุกร์ มีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันเสาร์นะครับดวงประจำวันที่สี่มีนาคมนี้นะครับ Nine of Swords อัศวินถือดาบ Queen of Cups ราชินีถือถ้วย Ten of Pentacles สิบเหรียญ จาวันเสาร์วันนี้นะครับบางคนอาจจะมีเรื่องเร่งด่วนในการที่ จำเป็นจะต้องเดินทางไปต่างถิ่นต่างจังหวัดนะครับเพื่อไปจัดการกับ การงานที่มีเข้ามาเร่งด่วนนะครับบางคนก็จะมีเรื่องของอารมณ์ร้อนในเรื่องของการทำงานในวันนี้ก็ต้องดูแลเรื่องของอารมณ์ด้วยนะครับถ้าใจร้อนเกินไปบางทีก็อาจจะทำให้การงานเกิดความเสียหายขึ้นได้นะครับหรือบางท่านที่ต้องเดินทาง ถ้าขับขับรถด้วยตนเองนะครับอันนี้ก็ต้องโปรดระมัดระวังด้วยนะครับอย่าใจร้อนขับไปเรื่อยๆอย่าเร่งรีบจนเกินไปบางทีอาจจะสร้างปัญหาเกิดขึ้นได้นะครับ ส่วนการงานที่ทำอยู่กับบ้านนะครับก็มี ความโดดเด่นที่ดี นะครับอย่างงานที่ให้การบริการในเรื่องที่พักที่อาศัยหรือ ให้การดูแลกับ บ้านเช่าบ้านพักอพาร์ตเมนต์ต่างๆนะครับก็เป็นงานที่โดดเด่นเป็นพิเศษในวันนี้นะครับ บางคนก็อาจจะมีการทำงานใน เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะครับที่จะสร้าง รายได้สร้างความมั่นคงสร้างความก้าวหน้าเกิดขึ้นได้เป็นอย่างดีนะครับที่เกิดขึ้นในวันนี้ซื้อมาก็ง่ายขายไปออกก็มีความคล่องตัวได้กำไรดีนะครับ กว่านี้ก็ทำอะไรก็ไร้อุปสรรคปัญหานะครับทำอะไรก็เกิดความสำเร็จได้ดังใจหวังดังใจคิดได้เป็นอย่างดีนะครับ ในเรื่องการเงินนั้นก็กับการ ความพยายามภาคเพียรกับการทำงานนะครับก็ทำให้เกิด การเงินสภาพคล่องที่ดีการใช้จ่ายก็เป็นผู้ที่รู้จักในคุณค่าของเงินนะครับก็มีความพึงพอใจในความเป็นอยู่ทั้งรายรับและก็รายจ่ายเป็นอย่างดีนะครับก็ทำให้ฐานะทางการเงินของชาววันเสาร์นั้น ขยับไปในทิศทางที่ดีมากกว่าเดิมนะครับไปสู่ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ได้ดีในอนาคตส่วน ความรักนะครับวันนี้ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ร้อนนะครับที่บางที การพูดการจาบางครั้งถ้าไม่ทันยั้งคิดก็อาจจะไปสร้างปัญหาที่บางทีแม้จะพูดดูไม่ดูแรงนะครับแต่อีกฝ่ายหนึ่งนั้นอาจจะมี มีอารมณ์อยู่แล้วก็อาจจะดูว่าเป็นคำพูดที่ดูแรงๆก็ได้นะครับก็อาจจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งนั้นคิดมากก็ได้หรือมีความคิดเสียอกเสียใจมีเกิดอารมณ์น้อยใจอารมณ์น้อยๆเกิดขึ้นได้นะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แม้ว่าในความรักความสัมพันธ์นั้นจะดูอบอุ่นมีความมั่นคงก็ตามนะครับแต่บางครั้งบางสถานการณ์ก็อาจจะเข้ามาแทรกทำให้เกิดความรู้สึก น้อยๆเกิดขึ้นได้เช่นกันอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับก็ขอให้ชาววันเสาร์ มีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ